สวัสดีครับช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service นะครับผมวันนี้นะครับผมมีเครื่องนะครับเป็น macbook Pro นะครับผมตัวนี้เป็นโมเดลเครื่อง A2338 นะครับปี 2020 นะครับจะมี Touch Bar นะครับผม ก็ตัวนี้นะครับลูกค้านำส่งเข้าไปในอาการเครื่องชาร์จไฟไม่เข้านะครับผม แต่ตอนที่เครื่องมาถึงเนี่ยเครื่องมัน ไม่ติดเลยนะครับเพราะว่าแบตน่าจะหมดแล้วก็อาการชาร์จไฟไม่เข้านะครับผมก็ ในส่วนนี้เป็น จุดต้นเหตุนะครับผมนี่นะครับ เกิดจากที่ตัวพอร์ตนะครับผม พอร์ต Type C ตัวนี้เห็นไหมครับ มีคราบไหม้คราบขี้เกลือเต็มเลยนะครับผม ก็คือ คราบตัวเนี้ยมันทำให้ตัวมันลัดวงจรกันนะครับผมก็คือ ลายไฟข้ามลายกันนะครับทำให้วิ่งเข้าบอร์ดนะครับทำให้บอร์ดเกิดการช็อตได้นะครับผมนี่ ก็ ต้องทำการนะครับซ่อมที่ตัวเมนบอร์ดแล้วก็เปลี่ยนตัวพอร์ตตัวนี้ไปด้วยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างหนักเลย ชาร์จไฟไม่ได้แล้วก็ทำตัวเมนบอร์ดเสียหายเลยนะครับต้นเหตุตรงนี้เลยนะครับผม ก็ทีนี้เครื่องนะครับ ก็สามารถเสียบชาร์จได้แล้วนะครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง test ตัว พอร์ตกันว่าสามารถเสียบได้ทั้ง2พอร์ตเลยไหม พอร์ตบนนะครับผม พอร์ตบนก็ชาร์จเข้านะครับผมเดี๋ยวมาดูพอร์ตล่างกัน พอร์ตล่างก็ชาร์จเข้านะครับสามารถชาร์จได้ปกติเลยจากที่เดิมนะครับเครื่องนี้นะครับแบต 0% เลยนะครับผมก็ชาร์จมาเรื่อยๆจนตอนนี้มันประมาณ 28% แล้วนะครับผม ก็แบตเตอรี่ตัวนี้ก็ยังไม่ได้เสื่อมนะครับผม เดี๋ยวเรามาเช็คแบตเตอรี่กัน เครื่องนี้ cycle count นะครับอยู่ที่220นะครับส่วน maximum เนี่ยคือ ความจุแบตนะครับผม ความเสื่อมเนี่ยตอนนี้ก็อยู่แค่ 90% นะครับผมก็ถ้า ยังไม่ถึงกับเสื่อมนะครับผมถ้าเสื่อมนี่ประมาณต่ำกว่าสัก 80 ก็เริ่มจะเห็นอาการแล้วนะครับว่าเครื่องอาจจะแบตหมดเร็วหรืออะไรอย่างนี้นะครับผม ตัวนี้แบตก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผมก็ สำหรับวันนี้นะครับช่างเปรมขอจบคลิปสั้นๆได้เพียงเท่านี้นะครับผมก็สำหรับท่านใดนะครับที่มีเครื่องนะครับ macbook นะครับเปิดไม่ติดโดนน้ำนะครับชาร์จไฟไม่เข้านะครับหรือว่าจะ เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับผมสามารถส่งทางร้าน Smile IT Service ซ่อมให้ได้นะครับผมก็ช่องทางการติดต่อสามารถดูที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับแล้วก็ฝากร้านนิดนึงนะครับร้านมีทั้ง6สาขานะครับผมมีที่เทอร์มินอล Asok Union Mall ลาดพร้าวเดอะมอลล์บางกะปิเดอะมอลล์บางแคแล้วก็ Mega Bangna แล้วก็สำนักงานใหญ่นะครับอยู่ที่ประเวศนะครับหมู่บ้านไอฟิล ก็สำหรับวันนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ